หลอนไดอารี่ ชัย หนุ่มวิศวกรวัย 35 ปี เขาตัดสินใจลางานเพื่อมาบวช เขาต้องการหลีกหนีจากความวุ่นวายและความกดดันในเมืองหลวง เข้ามาหาความสงบที่วัดป่า ซึ่งอยู่ห่างไกลความเจริญ เขาได้เลือกวัดที่มีการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด เมื่อมาถึง เขาก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ร่มรื่นและเงียบสงบ ต้นไม้ใหญ่ปกคลุมไปทั่ววัด เป็นความเงียบที่ผิดแผกไปจากในเมือง ทำให้เขารู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูก พระในวัด ต่างก็ใส่จีวรเรียบร้อย ดูเป็นระเบียบและสงบเสงี่ยมน่าเลื่อมใสศรัทธา พอเข้ามาในโบสถ์ ก็เห็นว่ามีชายอีกคน ที่มาขอบวชเช่นเดียวกันกับเขา ทั้งสองทำความรู้จักกัน และได้รู้ว่าชายคนนั้นชื่อแดง มาพอดีเลยโยมชัย นี่ไอ้แดงมาจากหมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละ ไหนๆก็มาวันเดียวกันแล้ว ช่วงบ่ายก็อุปสมบทพร้อมกันไปเลย เมื่อถึงช่วงสาย พิธีบวชของพวกเขาก็เป็นไปอย่างเรียบง่าย หลวงพ่อทำพิธีปลงผม จากนั้นจึงประเคนผ้าไตรจีวรให้ทั้งสองครอง แล้วกล่าวคำบวชตามหลวงพ่อไป ในบรรยากาศที่ทั้งศักดิ์สิทธิ์และเงียบสงบ มีเพียงเสียงหลวงพ่อ และเสียงสวดมนต์ของพระภิกษุภายในวัด หลังจากเสร็จสิ้นพิธี พระใหม่ทั้งสอง ก็ก้มกราบพระรัตนตรัยและพระอุปัชฌาย์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ความกังวลต่างๆในใจเมื่อครั้งเป็นฆราวาส ก็ค่อยๆจางหายไป พระทั้งสองพร้อมที่จะฝึกตนเองตามแนวทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้เกิดปัญญาเข้าถึงความจริงแท้และความสงบภายในใจ ท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบของวัดป่าแห่งนี้ ในค่ำคืนแรก หลังจากทำวัดเย็นเสร็จ พระชัยและพระแดงก็เดินกลับกุฏิ บรรยากาศรอบวัดเงียบสงัด มีเพียงเสียงจักจั่นและใบไม้ไหวตามสายลม ทันใดนั้น ก็มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมาจากป่าช้าหลังวัด เป็นเสียงร้องโหยหวน ราวกับคนเจ็บปวดทรมาน ทำเอาพระชัยและพระแดงขนลุกสู้ พระแดงพระแดง ได้ยินเสียงอะไรไหม โธ่พระชัยไม่เอาไม่พูด พระแดงรีบจำอ้าวขึ้นกุฏิไป พระชัยจึงรีบตามไปทันที เมื่อขึ้นไปบนกุฏิ ทั้งสองก็ปิดตะเกียงนอนกัน โดยจะนอนกันคนละมุม แต่ทว่า ระหว่างที่กำลังนอนนั้น เสียงโหยหวนก็ยังไม่ยอมหยุด พระชัยหันไปมองพระแดงที่นอนอยู่อีกมุม ก็เห็นว่าอีกฝ่ายกำลังนอนตัวสั่น เขาอดไม่ได้ที่จะกลัว จึงนอนสวดมนต์ทั้งคืนจนพลอยหลับไป วันต่อมา หลังจากเสร็จกิจของสงฆ์ในช่วงเช้า พระใหม่ทั้งสองก็ปรับตัวได้เป็นอย่างดี ทำวัดสวดมนต์เสร็จก็เดินจงกรมฝึกจิต พอตกบ่ายก็มากวาดลานวัด ระหว่างที่พระชัยกำลังกวาดใบไม้อยู่นั้น พระนองที่เป็นพระลูกวัดที่นี่มาหลายพรรษา ก็ได้เดินเข้ามาถามไถ่พระใหม่ เป็นอย่างไรบ้างพระทั้งสอง นอนหลับสบายดีไหม สบายดีมากครับหลวงพี่ เมื่อคืนกระผมได้ยินเสียงโหยหวนมาจากหลังวัดแทบนอนไม่ได้เลยครับ ว่าแต่หลวงพี่ได้ยินเหมือนกันไหมครับ อ๋อนั่นคงเป็นเสียงของนางแมวผีตายทั้งกลม ชาวบ้านเอาศพมาฝังไว้ที่ป่าช้าหลังวัดก็เลยเฮี้ยนมาก เดี๋ยวพระแดงก็ชินเองแหละ พระหน่องเล่าว่า ตัวท่านนั้นมักจะไปนั่งสมาธิวิปัสสนาที่ป่าช้าหลังวัดอยู่เป็นประจำพระหน่องจึงได้ชวนพระใหม่ทั้งสองไปนั่งกรรมฐานที่ป่าช้าหลังวัดด้วยกันในคืนนี้ เพื่อจะได้ฝึกจิตใจและปล่อยวางจากทางโลก พระชัย ถึงแม้จะแอบกลัวอยู่ไม่น้อย แต่เขาก็ตั้งใจมาบวชเพื่อเรียนรู้ในธรรมะ และต้องการบรรลุธรรมอย่างแท้จริง จึงตอบตกลงพระหน่องไป ส่วนพระแดง เมื่อเห็นพระชัยตอบตกลงไป ก็ไม่กล้าที่จะปฏิเสธใดๆ ตกเย็นวันนั้น หลังจากทำวัดเสร็จ พระทั้งสามก็ได้เดินตามกันไปยังท้ายวัดพร้อมกับกฎคนละหลัง เมื่อมาถึงบริเวณป่าช้า พระชัยและพระแดง ก็ได้แต่เดินตามพระหน่องไปอย่างเงียบกริบ มีเพียงเสียงกิ่งไม้แห้งกรอบที่ถูกเหยียบ และเสียงร้องของจิ้งหรีดเรไร ทั้งสาม เลือกปักกลดใต้ต้นไม้คนละต้น ก่อนจะเริ่มนั่งกรรมฐาน ไม่นานนัก ก็มีลมเย็นพัดวูบเข้าปะทะตัวจนขนลุก หมอกหนาทึบ ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ปกคลุมพื้นที่ป่าช้าจนมองอะไรแทบไม่เห็น จากภายในม่านหมอก ค่อยๆปรากฏร่างดำทะมึน มีรูปร่างเป็นหญิงสาวผมยาวเฟือย ใบหน้าเหี่ยวย่นที่ดูเปื่อยเน่า ดวงตาลึกโบ จ้องมองมาที่พระใหม่ทั้งสองด้วยแววตาอันโหดเหี้ยมน่ากลัว ปากอ้ากว้าง ส่งเสียงครางโหยหวน จวนจะทำให้พระชัยและพระแดงขาสั่นระริก หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา ไม่ต้องตกใจ ท่องบทสวดไปพร้อมอาตมาอย่าให้จิตใจหวั่นไหว พระทั้งสอง พยายามตั้งจิตให้นิ่ง เริ่มสวดมนต์ตามพระหน่องไป ในใจก็นึกภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เสียงสวดดังก้องกังวาน กลายเป็นเสียงที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจ ให้พระชัยสงบจากความหวาดกลัว แต่พระแดงนั้น ยังคงตัวสั่น ท่องบทสวดผิดๆถูกๆผีร้ายจึงเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายไปที่พระแดง ควบคุมจิตใจตัวเองให้ดี ผีในป่าช้านี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก พระแดง ที่ทนต่อความหวาดกลัวในจิตใจไม่ไหว ก็ลุกออกจากโกลด ก่อนจะวิ่งหนีหายไป เหลือเพียงพระหน่องและพระชัย ที่ยังนั่งกรรมฐาน สวดมนต์กันต่ออยู่พักใหญ่ ไม่นาน ร่างผีผมยาว ก็เริ่มจางหายไปในความมืดมิดของผืนป่า พระชัยถอนหายใจด้วยความโล่งอก นี่คงเป็นประสบการณ์ที่หวาดผวาที่สุดในชีวิตของเขา ธรรมชาติรอบตัว แม้จะดูน่ากลัว แต่จริงๆแล้ว มันคือกระจกสะท้อนจิตใจของเรานั่นเอง ถ้าใจเราสงบนิ่งก็ไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ ด้านพระแดง ที่วิ่งหนีออกจากป่าช้ามาด้วยความตกใจกลัว เขาวิ่งสุดชีวิต จนมาถึงกุฏิ ก่อนจะเปิดประตูเข้าไปแล้วลงกลอนสนิท เขานั่งพิงผนังห้องหอบหายใจรัว อยู่ๆ ก็มีเสียงทุบประตูดังขึ้น ตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวน พระแดงสะดุ้งโยงขนลุกเกลียว เขาไม่กล้าแม้จะส่งเสียงร้อง เสียงทุบประตูยังคงดังไม่หยุด พระแดงที่ทำอะไรไม่ได้ ก็คว้าผ้าห่มและหมอนขึ้นมา นั่งซุกหน้าสวดมนต์ด้วยความหวาดผวา แต่ทว่า เสียงโหยหวนนั้นก็ยังคงดังรอบกุฏิตลอดทั้งคืน เช้ามืดวันต่อมา พระหน่องและพระชัยก็ได้เก็บกลดเดินกลับมาที่วัด ก่อนจะพบว่าพระแดงได้ขอลาสิกขาแล้ว เขาบอกกับพระชัยว่า คืนเขาบวชต่อไปคงโดนผีหลอกจนเป็นบ้าแน่ๆและยังฝากถึงพระชัยว่าให้ระวังตัวให้ดีๆหลังจากวันนั้น พระชัยก็ต้องจำวัดที่กุฏิเพียงลำพัง เมื่อทำวัดเย็นเสร็จ พระชัยจะกลับมานั่งสมาธิที่กุฏิ ตั้งจิตมุ่งมั่นภาวนา หวังอาศัยสมาธิช่วยให้จิตใจสงบ แต่ทว่า จู่ๆ เสียงกุกกักก็ดังแว่วมาจากนอกห้อง พร้อมกับเสียงร้องโหยหวน ทำให้พระชัยถึงกับขนลุกซู่ แม้จะกลัวแต่ก็ฝืนสะกดจิตให้นิ่งต่อไป พระชัย เริ่มบทสวดมนต์อย่างตะกุกตะกัก แต่เมื่อเขายิ่งสวดเสียงดังขึ้น ความหนักแน่นในใจก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใจสงบมั่นคงปราศจากความหวาดหวั่น ภาพหลอนเบื้องหน้าก็ค่อยๆเลือนหายไปในที่สุด เหลือแต่เพียงความเงียบสงบ เหตุการณ์แบบนี้ยังเกิดขึ้นอีกหลายครั้งในคืนถัดมา แต่พระชัยก็ยังคงใช้สติและสมาธิ ฝึกจิตเอาชนะผีร้ายได้ สัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่า ที่พระชัยทุ่มเทฝึกฝน อบรมจิตตามแนวทางพุทธศาสนา จนความกลัวและความทุกข์ค่อยๆจางหายไป จิตใจเข้มแข็งหนักแน่นดังศิลาผา ไม่หวั่นไหวกับอะไรอีกแล้ว แสงสว่างแห่งปัญญา ค่อยๆส่องประกายในดวงใจ พระชัยรู้สึกราวกับได้บรรลุ เข้าใจความไม่เที่ยงแท้ของโลกและชีวิต สิ่งเดียวที่พึ่งพิงได้ คือคุณงามความดีและสัจธรรมภายในใจของเขา เมื่อจบพรรษานั้น พระชัยจึงตัดสินใจขอบวชเป็นพระตลอดชีวิต เพื่อใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในทางธรรม และนำแสงสว่างแห่งพุทธธรรม ไปช่วยเหลือผู้คน ให้พ้นจากความทุกข์ตราบนานเท่านาน ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่อง พระใหม่กรรมฐานกลางป่าช้า สามารถรับชมคลิปอื่นๆของหลอนไดอารี่ได้ที่วิดีโอแนะนำและ playlist ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับแอดมินตามอ่านทุกคอมเมนต์เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ